อัสสลามุอะลัยกุม พบกับคุณครูอาบูคอลี ซาแมนะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะครับ
สำหรับนักเรียนชั้นป .1 นะครับครูให้ทำใบงานนะครับ คำชี้แจงนะครับ ให้นักเรียนบอกชื่ออวัยวะตามหมายเลขต่อไปนี้นะครับ เช่นหมายเลข 1คืออวัยวะอะไรครับหมายเลข 2คืออวัยวะอะไรครับ หมายเลข 3คืออวัยวะอะไรครับ หมายเลข 4หมายเลข 5หมายเลข 6หมายเลข 7หมายเลข 8หมายเลข 9หมายเลข 10นะครับ ทีนี้นักเรียนดูหมายเลข 1ดูหมายเลข 1นะครับ หมายเลข 1คืออวัยวะชื่อ ตานะครับ เขียนตานะครับ นะครับ หมายเลข 1นะครับเอาใหม่หมายเลข 1ตา แล้วก็เขียนต่ออาตานะครับ หมายเลข 2หมายเลข 2คืออะไรครับปากนะครับก็เขียนปากนะครับ หมายเลข 3หมายเลข 4หมายเลข 5หมายเลข 6หมายเลข 7หมายเลข 8หมายเลข 9หมายเลข 10นะครับ ให้นักเรียนนะครับเขียน ชื่อ อวัยวะ นะครับตามที่นักเรียน
สำหรับวันนี้ครูก็จบ การเรียนการสอนเพียงเท่านี้ก่อนครับ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์